ะระทำอาหารทำอาหารเหารอคะทำอาหารให้ใครคะนจาทำอาหารให้ใครคะอ๋ำาหารให้คุณยกินข้าวเหรอะคะมีซอสด้วยค่ะ้ซอสด้วยเหรอคออะ,คะ